นะมึงแต่มึงขยับไปทางขวามือสิ
อะไรนะพะยะค่ะ
ขยับทางขวามือสิ
ขวามือ
ใช่
ขวามือนะพะยะค่ะพระองค์
ขวามือ
ขวามือของกระหม่อมฉันแล้วกันพะยะค่ะ
ได้
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวา นี่พะยะค่ะ ข้างอะไรอ่ะ ไม่มีพะยะค่ะ
ขยับไปทางซ้ายมือสิ
อะไรนะพะยะค่ะ
ขยับทางซ้าย
ซ้ายมือเหรอพะยะค่ะ
ซ้าย
ได้เลยพะยะค่ะซ้ายมือพะยะค่ะซ้ายมือซ้ายหน่อยซ้าย
ฮะ อะไรนะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เออ ไม่ได้ยินอะไรนะ
โอ้ยแวบไม่ใช่ ซ้ายพะยะค่ะ อะไรพะยะค่ะ
ชักเริ่มสงสัยมากขึ้นครับตอนนี้
ไม่มีอะไรพะยะค่ะพระองค์
ไม่เป็นไร
คิดมากเลย
ไม่มีอะไรก็ดีนะเว้ยผาเมืองมึงจำคำกูไว้นะเว้ยกลับถึงแผ่นดินเวลาใดกูกฤษณราช จะมอบเหรียญกล้าหาญให้กับมึงเว้ยผาเมือง
ด้วยความ
เป็นความจริงเหรอพะยะค่ะ
เป็นความจริงสิวะ
ดีใจจึงได้ทรุดตัวลงนั่ง
ขอพระทัยพะยะค่ะ
ทำให้พระองค์กฤษณราชเห็นอัชราเขาแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับ
ผาเมือง เป็นผู้หญิงนี่หว่า
พะยะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ นางมีชื่อว่าอะไรวะ
นางมีชื่อว่าอัชราพะยะค่ะ
ชื่อว่าอัชรา และผู้หญิงคนนี้ เป็นใครวะ
คือว่าอัชรา เป็น
กูเถาไปใครวะ
นางเฉลยพะยะค่ะ
บอกว่าเป็นนางเฉลยผิดสัญญาที่ให้กับนาง
อัชรา
อัชราถึงกับต้องหลั่งน้ำตาครับไม่กล้าที่จะบอกว่าเป็นเมีย เพราะฐานทุกคนห้ามมีเมียของ
เป็นนางเฉลยงั้นเหรอดีเว้ยถ้าอย่างนั้นกูกิตนราช ขอแล้วกัน
พระองค์องค์กฤษณราชอัชรา
ดำรัสเองเออเองพาอัชราหายไปต่อหน้าต่อตาของ
อัชรา พระองค์อัชรา